สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ egg ns Emulator นะครับผม เป็นแอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งนะครับที่สามารถรันเกมของ Nintendo Switch ได้นะครับ ผ่านระบบมือถือ Android นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Nintendo Switch ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ สามารถเล่นได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกันว่าเป็นยังไง ติดตามชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
แอปพลิเคชัน egg ns นะครับผม เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บน Play Store นะครับ ตัว egg ns เนี่ยเป็น emulator ที่ developer เนี่ยเขาทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตัว about this app เนี่ยเขาบอกว่า egg ns เนี่ยสามารถ compatible มากกว่า หนึ่งพัน เกมนะครับ แล้วก็มีเกมพวก Triple A ของ Nintendo Switch ด้วยนะครับ ที่สามารถรันได้นะครับผม โดยของเขาเนี่ยทำงานเริ่มต้นนะครับ ด้วย ซี พี ยู Snapdragon ตั้งแต่ แปดห้าห้า ขึ้นไปถึงจะทำงานได้ smooth นะครับผม นั่นก็คือเอ่อถ้าเครื่องใครเนี่ยแรงไม่พอนะครับ ไม่ใช่ Snapdragon แปดห้าห้า ขึ้นไปนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับผม ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันจะกระตุกแน่นอนนะครับ เขาเอ่อทีมพัฒนาได้บอกมานี้แล้วนะครับผม ดังนั้นนะครับวันนี้ AAgadget ก็จะพามาดูกันนะครับว่าวิธีติดตั้งวิธีการใช้งานของแอป egg ns Emulator เนี่ยเป็นยังไงและใช้กับ Joy BSP-D5 ได้ไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองคุยกันดูนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ search คำว่า egg ns Emulator นะครับ แล้วก็จะมีวงเล็บด้วยว่า เอ็น เอ็กซ์ Team นะครับ ซึ่ง เอ็น เอ็กซ์ Team Studio เนี่ยเป็นผู้พัฒนา Emulator ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดยตัวจริงแอปพลิเคชันจริงๆเนี่ยมีการเสียตังค์นะครับ มีการเสียตังค์เป็นรายสัปดาห์เป็นรายเดือน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าค่าบริการของเขาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวแอปเนี่ยมันมีทางไหนบ้างที่จะทำให้เราเล่นแอปนี้ได้ฟรีๆนะครับ ก็กด Open ไปเลยนะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับผม เขาก็จะมีการให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำการสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับผม โดยที่เราสามารถกด Register Account ได้นะครับ ก็กดไม่มีอะไรมากครับ กรอกอีเมล กรอก Account นะครับ แล้วก็กรอก Password เดี๋ยวเขาก็จะส่งตัวเลข โอ ที พี มานะครับ ให้เราเอ่อเอามาใส่ในแอปนะครับ แล้วเราก็สามารถจัดการตัว Account เราได้เลยนะครับ สามารถ Sign in ได้เลยนะครับ เวอร์ชันที่พัฒนาตอนนี้นะครับ เวอร์ชันปัจจุบันคือเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม โดยตัวนี้เนี่ยก็ ยู ไอ เขาดูเป็นมิตรดีมากเลยนะครับ ดูสวยงามนะครับ มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขามีเกมที่เขาบอกว่า compatibility อยู่ในคำว่า discover ได้เลยนะครับ ก็จะดูว่าเนี่ยเกมพวกนี้เนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยสามารถ เล่นได้แล้วนะ รันได้แล้วนะครับ ก็คือก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าเกมสามารถรันด้วยแอปพลิเคชันได้นะครับ โดยเขาก็จะมีกลุ่มแชทของเขาอยู่นะครับ ก็ในกลุ่มแชทในนี้ก็จะจะอยู่ในแอปของเขาเลยนะ ก็จะคล้าย GitHub นะครับว่ามีการรายงานปัญหา มีเกม sharing นะครับ แล้วก็มีดาวน์โหลดลิงก์นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเกมไหนเนี่ยที่เขามีที่เขามีโชว์ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดลิงก์ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะพาเราไปที่ลิงก์ติดตั้งนะครับ แต่ว่าบางเกมที่เขาไม่มีเขาก็จะพาไปสู่เว็บไซต์ที่เขาเอาไว้ดาวน์โหลด แล้วก็ต้องไป search หากันเอาเองนะครับผม การตั้งค่า emulator ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ ก็เข้าไปที่เกม Setting นะครับ แล้วก็จะมีอยู่สองโฟลเดอร์ที่เราจะต้องดูนะครับผม นั่นก็คือ Data Directory นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าตัว Data Directory กับตัว เอ็กซ์ ซี ไอ กับ เอ็น เอส พี Storage Location เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Data Directory นะคือไฟล์สำคัญของระบบที่ทางแอปพลิเคชันนี้ต้องการใช้นะครับ นั่นก็คือเราต้องไปหาดาวน์โหลดตัวโฟลเดอร์ SwitchDroid มาจากเว็บไซต์ของ eggns เองนะครับผม โดยดาวโดยเขาก็จะมีให้ดาวน์โหลดไว้นะครับ พอเราพอเราไปกดดาวน์โหลดปุ๊บ เราก็เอามาใส่ในเครื่องนะครับ เอาไปเอาไว้ที่ root folder นะครับ เราก็กดหากดค้นหาได้เลยนะครับ โดยนี่ครับ เราก็จะกด ผมผมก็เอาไว้ที่ root folder แล้วเนาะ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย SwitchDroid นะครับ เนี่ยครับ แล้วเรากดเข้าไป แล้วก็กด use this folder แล้วก็ allow ไปนะครับ พอ allow ไปแล้วนะครับ ตัว directory ตัวนี้มันก็จะ success นะครับ ว่าเขาจะใช้โฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์หาไฟล์สำคัญของระบบนะครับ ในส่วนของ เอ็กซ์ ซี ไอ เอ็น เอส พี Storage Location นะครับ เมื่อครั้งแรกนะครับ เราก็กดหาไป เราสร้างโฟลเดอร์ได้เองเลยนะครับ ของผมก็จะเอาไว้ที่ในตัวของดาวน์โหลดเนาะ แล้วก็ แล้วก็เอ่อเอาไฟล์เกมต่างๆนะครับ เอาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมโดยโดยส่วนตัวผมเอาไฟล์เกม Mario กับ Fire Emblem เนี่ยครับไว้ในไว้ในโฟลเดอร์นี้แล้วกด allow เหมือนกันนะครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะหาเกมเจอเองเลย เดี๋ยวเรามาลองดูระบบของ วี ไอ พี ของเขากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ระบบ วี ไอ พี ของแอปนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผม นั่นก็คือนะครับสำหรับเจ็ด อ่า วี ไอ พี สำหรับ เจ็ด วันนะครับ นั่นก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะครับผม สำหรับเอ่อ month card หรือว่า สามสิบ วันนะครับ อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ก็คูณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนนะฮะ ซึ่งสำหรับผมนะ ผมมี Nintendo Switch แล้ว ผมไม่จำเป็นต้องใช้แอปนี้นะครับ ผมแค่เอ่อโหลดมาลองเฉยๆ ตัวเขานะครับ ตัวแอปพลิเคชันเองก็ให้ฟรีอยู่ สี่ วันนะครับ โดยที่บางวันเขาก็จะมีโฆษณาขึ้นมาให้เราดูนะครับ เมื่อพอเราดูโฆษณาไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการเก็บ coin ได้ เก็บ coin ได้แล้วก็เอาไปแลกเป็น วี ไอ พี ได้นะครับ นั่นก็เท่ากับว่าเมื่อคุณใช้ ใช้แอปไปนะฮะ ถ้าคุณไม่ได้ต่อ วี ไอ พี คุณอยากจะใช้ฟรีๆ คุณก็ต้องดูโฆษณาของเขานะครับ ถึงจะสามารถใช้งานแอปได้ ไม่งั้นคุณก็ต้องจ่ายเงินนะครับผม ก็มันก็เป็นวิธีการที่ผู้พัฒนาเขาต้องหาเงินเนาะไปพัฒนาแอปของเขานะครับ เอาล่ะครับ เราก็มาดูในส่วนของ การรันเกมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้โหลดเกมมาแล้ว สอง เกมเนาะ เราก็จะต่อกับ BSP-D5 นะครับ โอเค เมื่อต่อกันแล้วนะครับผม ตัว เอ่อ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ถ้าคุณมีจอย GameSir นะครับ คุณก็จะใช้งานได้สบายเลย แต่ว่าถ้าคุณใช้ BSP-D5 หรือ BSP-D3 เนี่ย มันก็จะมีวิธีการใช้งานของเขาอยู่นะครับ โดยที่ อ่ะ เมื่อต่อไปแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องกดไปที่ Controller Play นะครับ Controller Play เนี่ยสำหรับ GameSir เอ็กซ์ ทู กับ เอ็กซ์ ทรี นะครับ เรากดไปที่ Touch Controller ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกราฟิกต่างๆ อ่ะ เขาจะมีโฆษณาขึ้นมา เราไม่เป็นไรกดปิดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูภาพกราฟิกต่างๆนะครับ ที่ตัวระบบ เอ่อ โชว์ขึ้นมานะครับ มันจะดีกว่าตัว Skyline นะครับ ที่เพิ่งพัฒนาแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเขารันได้เต็มระบบแล้วนะครับ ตัว frame rate ที่ได้ก็จะประมาณ สี่สิบห้าสิบ อะไรประมาณนี้ อาจจะยังไม่ถึง หกสิบ แต่เล่นได้ลื่นๆ ลื่นๆกว่า Skyline แน่นอน เพราะว่า Skyline ก็เพิ่งพัฒนามานะฮะ โอเค เมื่อ เมื่อเรากด Run Emulator แล้วก็จะเช็คไฟล์สักแป๊บหนึ่งก็จะมีการ compile compile shader นิดหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าระบบเนี้เขาจะต้อง eggns เนี่ยจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเขาจะเช็คในเรื่องของ license ของเขานะครับ ระบบ วี ไอ พี ของเขา แล้วก็ตัวไฟล์ Optimize ของเขาว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขารองรับหรือเปล่านะครับ เราสามารถเรียกไฟล์ระบบได้นะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปกติแล้วถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดปุ่มไปนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะปุ่มพวกเนี่ยปุ่มพวกนี้จะขึ้นมานะครับ layout ของปุ่มพวกนี้จะขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าเราจะต้องกดปิดนะฮะ เราก็เข้าไปที่ตัว setting ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิด button trans transparency ออกนะครับ แล้ว มันก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็ควบคุมได้เหมือนเดิมนะครับ ควบคุมด้วย BSP-D5 ของเราได้เหมือนเดิม เขาจะ detect เองเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยกด Home แล้วกด A นะครับ ใช้เป็นโหมดของ Wireless Controller นะครับ ตัวไฟอยู่ที่อันที่หนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ มัน เขากำลังเนี่ยฮะ ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่ว่าเขากำลัง compile T shader นะครับ อ่า เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ฮะ เนี่ยฮะเขาจะมี Compile Shader ไปเรื่อยๆนะครับ มันทำให้ เอฟ พี เอส เนี่ยประมาณ สี่สิบ รันอยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ตอบได้เลยว่าเล่นได้ปกติมากๆด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็น emulator ที่รันด้วย Snapdragon นะครับ แล้วก็มือถือผมพอดีเป็น Snapdragon เอ่อ น่าจะเป็น แปดแปดแปด นะครับ Snapdragon แปดแปดแปด ก็เลยเป็น Snapdragon ที่รุ่นที่สูงกว่า Snapdragon แปดห้าห้า อยู่แล้วไปค่อนข้างระดับหนึ่งเลยครับ เนี่ยฮะความลื่นของเขานี่ลื่นกว่าตัว Skyline เยอะมากๆนะครับ เล่นได้เลยแหละ เอาง่ายๆคือเล่นได้จนจบเกมแหละ คุณมี คุณแค่ไปหา ROM ไฟล์เกมนะครับ ที่เป็น .xci หรือว่า .nsp คุณก็เล่นได้แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกฮะ ข้อเสียของแอปก็คือมันมีค่าบริการนะครับ ดังนั้นถ้าลองชั่งน้ำหนักดูดี ถ้าเล่นบ่อยนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเครื่อง Nintendo Switch ดีกว่านะครับ เพราะว่า ยังไงก็คุ้มกว่านะครับ ถ้าซื้อ Nintendo Switch นะฮะ เพราะเราเล่นได้ทุกเกมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงว่า เฮ้ย เราจ่ายตังค์ไปแล้วเราจะรันเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถึงแม้เขาจะมีบอกนะครับว่าสามารถรันได้เรื่อยๆนะครับ แต่ยังไงของแท้มันก็ต้องดีกว่าเครื่องจำลองเครื่องเกมอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่ถ้ายังไม่มีงบก็ลองเล่น วี ไอ พี ดูก่อนก็ได้นะครับ ได้อยู่ สี่ วันก็ผมว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเล่นได้ปกติเลยครับ ไม่มีกราฟิก drop เลยนะ frame rate ที่ได้เนี่ยถือว่าดีนะ มีตกไป มี มีบางช่วงก็ตกเหมือนกัน แต่ว่า มันตกนิดหน่อยอ่ะ มันเล่นได้อ่ะ เนี่ย อืม ดี <coughs> เนี่ยจะเห็นเห็นว่าตกตก frame rate มันตก เห็นเห็นเลยฮะ แต่ว่าถามว่า ดีกว่า Skyline เยอะไหม กราฟิกทุกอย่างครบ แล้วก็ เอฟเฟกต์ของการกระโดดนะฮะ มันก็จะมีเสียง เสียงกระโดดมาแล้วเนี่ย เนี่ยดึงๆเนี่ย มี มีมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โดยส่วนตัวตัวนี้ดีกว่า Skyline เยอะมากๆนะครับ เยอะ เยอะแบบเห็นผลเลยนะครับ โดยแล้วมันก็สามารถรันพวกเกมที่มันเป็น เกมใหม่ๆ อย่างเช่น Fire Emblem อะไรพวกนี้รันได้เลยนะครับ ก็จนกว่าตัวแอปเขาจะมีมาบอกว่าเขาพัฒนา compatible ตัวไหนแล้วนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ ดูได้ว่าตัวแอปเขา เอ่อ เล่นเกมนี้ได้ไหมอะไรที่ Discover ได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองรัน Fire Emblem Engagement ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือเป็นการลองรัน Fire Emblem Engage นะครับ ซึ่ง เอ่อ ตัวแอปพลิเคชันรันได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชันสบายมากนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาก่อนในเวลาเปิดการเปิดครั้งแรกนะครับ เพราะว่าไฟล์เขา เอ่อ ตัว setting เนี่ยเขาจะไปหาจาก ผู้พัฒนาเขาจะ setting ผ่านอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ว่าไอ้ตัว เอ่อ เกมเนี้ยมันต้อง setting ยังไงกับตัว emulator นะครับ Fire Emblem Engage ก็เล่นได้แล้วนะครับ ตัวนี้ เอ่อ อันเนี้ยผม ผมก็แค่ลองเหมือน ผมก็แค่ลองเฉยๆนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะยังไงการสนับสนุนของแท้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้สนับสนุนทั้งผู้พัฒนานะครับ แล้วก็สนับสนุนค่ายเกมต่างๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้วงการเกมเนี่ย เอ่อ พัฒนาก้าวหน้าไปอีกนะครับ ประเทศไทยก็จะได้มีซับทงซับไทยอะไรมาอีกนะครับผม อันนี้เป็นแค่การลอง emulator ให้ดูเฉยๆว่ามือถือของเราสามารถรันเกมพวกนี้ได้แล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ AAgadget ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ